สวัสดีครับ วันนี้ GTR Bike ขอแนะนำเสนอจักรยาน TRINX รุ่น KA2016D นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ จะมีดิสขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาให้นะครับ สำหรับท่านที่ชอบออปชั่นเยอะๆนะครับ เฟรมอลูมิเนียม เรามาชมกันนะครับว่าอุปกรณ์ที่เปลี่ยนไปมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากชุดเกียร์ก่อนนะครับ เป็นของ Microshift นะฮะ เป็น shifter แยกจากเบรก จุดพับแข็งแรงนะครับ ดุมปลดคอนโด กับจานหน้าเป็นของคาริส จานโพเวล 52 ฟัน ตีนผีเป็นของคาริส รุ่นนี้ 16 เกียร์นะครับ เสริมด้วย dropout นะครับ ดุมเป็นคอนโดนะครับ รุ่นนี้ลื่นนะครับของคอนโด ปั่นสบายครับ กระโหลกเป็นแบริ่งแล้วนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่ GTR Bike นะครับ 080-251-5885 นะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ